เบิ่งท่อนี่ นี่วิธีจับเพิ่น มันจะเป็นท่อสองทางเนาะ อุดรูไว้อย่างนี้ นี่ปิดหูเพิ่นทั้งสองทาง มาเบิ่งกัน เปิดน้ำประปาที่พักไว้ ประมาณ สามสี่ วัน ปั๊มน้ำมา ก็มาลงใส่บ่อ อ่า ที่เฮาเลี้ยง เลี้ยงปลาหมูอยู่ตอนนี้ เป็นการปูผ้ายางเนาะ ปลาหมูที่เฮาเลี้ยงหั้นก็คือเฮาจะปูผ้ายางที่เป็น อ่า ผ้ายางที่เฮาสั่งมานะ แล้วก็เอามารองบ่อ เพื่อ อันนี้จะเป็น เห็นหาง <laughs> หางเพิ่นโผล่ออกมาหน่อยนึง เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเพิ่นออกมาเล่นน้ำนะ เพราะปกติยามมัน ยามกลางเว็นนี่สิบ่ค่อยพ้อเพิ่น สิบ่ค่อยเห็นเพิ่นดอกยามกลางเว็น ว่าบัดนี้ อั่น เราเปิดน้ำใส่แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลย เปิดน้ำโตนนะนะ เปิดน้ำโตนประมาณนี้ เพิ่นก็เลยออกมาเล่นน้ำ อ่า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่า อ่า ที่เราเลี้ยงมาประมาณเดือนกว่าๆ เดือน ประมาณเดือนเกือบสองเดือนประมาณนี้ ประมาณสองเดือนเนาะ อ่า เพิ่นโตเพิ่นประมาณใด แต่ว่า อ่า หนูนาเช็คเบิ่งก่อนที่ว่าเราจะล้างบ่อเนาะ เพราะว่าน้ำมันขุ่นแรงเนาะค่ะ ตะไคร่น้ำมันหลายแรง หนูนาก็เลยล้างบ่อเมื่อวานนี้ ก็ดูแล้วก็โอเคนะ ในระดับหนึ่งนะ ไปไปเช็คเบิ่งว่าโตปลาหมูเพิ่นแข็งแรงส่ำใดนะคะ แล้วก็โตใหญ่ขึ้นมาขนาดใดแด่นะคะ ไปทรงอ้วนนะคะ อ้วน อ้วนอุ๊กปุ๊กอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน มีบ่เด้อ มันเพิ่นสิอยู่ท่อน้อย นี่ มี มี มีบ่ออก ข้างนี้มันแข็ง ต้องเอาออกข้างนี้ หมดยัง หมดแล้ว เดี๋ยวเพิ่นจะมักอยู่ท่อนี้ ท่อน้อยๆเห็นไหมคะ ท่อที่เป็นตัวน้อยๆ เพิ่นจะอยู่ เดี๋ยว เนี่ยอ้วนดีไหม แต่ว่าตัวหางเหลืองจะบ่ค่อยอ้วนคือจั่งหางแดง ว่าหางแดงใหญ่ ใหญ่ไว ตัวหางเหลืองหั้นเพิ่นเป็นไซส์ใหญ่แล้ว เบิ่ง บ่กล้าจับเพิ่นสิ คันถ้าเผื่อเราไปจับเพิ่นปึ๊บจั่งซี้เพิ่นจะมีเงี่ยงออกมาดอกค่ะ เพิ่นจะมีเงี่ยงเหมือนป้องกันตัวเองอะไรประมาณนี้ เออ เดี๋ยวปล่อยบัดนี้ เสร็จแล้ว เนี่ยก็คือการ test ของเราก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า เดือนหนึ่งหนูน่าจะมา test เบิ่งเทื่อหนึ่งว่าโตเพิ่นใหญ่เพิ่นน้อยส่ำใดเบิ่งติล่ะ คือตัวใหญ่จริง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ขึ้นแบบผิดสังเกตเลยเห็นปะ พอเวลาเพิ่นขึ้นมาปุ๊บหรือว่าเหมือน เหมือนคล้ายๆว่าเขามีภัยอะไรอย่างเงี้ย มีคนกวนเพิ่นจั่งซี้เพิ่นก็จะกางเงี่ยงเพิ่นที่เพิ่นซ่อนอยู่ตรงใต้อั่นหูบ่เพิ่นฮ้อง ใต้หูใต้ตาเพิ่นจั่งซี้นะ เออ เดี๋ยวๆ อุ๊ย นี่ ตอนนี้ไม่ตายแล้ว จะเช็คทุก ทุกๆ เอ่อ อุ้ย ออกแล้ว ไปแล้ว ปล่อยแล้วนะ ปล่อยแล้วนะ เพิ่นก็จะไปหาหม้องมุดแล้วบัดนี้ นี่เข้าไปแล้ว เพิ่นจะตื่นน้ำค่ะ ตื่นน้ำค่ะ ถ้าเผื่อว่าเราเปิดน้ำทิ้งไว้จั่งซี้เพิ่นจะตื่นน้ำแล้ว ท่อที่เพิ่นเข้า ท่อที่เขาเข้าเยอะที่สุดคือท่อนี้ เพราะว่ามันจะเป็นท่อปลายตรง แล้วก็ปลายตรงฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็นคอรถ อืม ตัวนี้ก็เป็นคอรถ เนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยเห็นปะ เพิ่นจะเข้าไปแหย่ หม้องใดที่แหย่ได้เพิ่นก็สิแหย่ ไปละแหย่ ไปละแหย่ <laughs> ประมาณนี้ ก็เปิดน้ำใส่เพิ่นอยู่นี่ประมาณ เอ่อ วันละประมาณสาม สามถึงห้านาทีประมาณนี้ ไป สู้ๆวิถีเกษตรเบิ่งต่อไปว่ามันจะไปในทิศทางใด เพิ่นบอกว่าคันเปิดน้ำใส่เปิดน้ำโตนจั่งซี้ เป็นการล่อธรรมชาติเพื่อว่าเพิ่น อ่า น้ำไหล เพิ่นก็จะเจริญเติบโตแล้วก็ผสมพันธุ์ เรามาดูกันว่ามันจะเป็นจั่งใดต่อ แต่ว่าอันเนี้ยเลี้ยงใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเป็นปีเลยค่ะ เขายังสิได้กิน ถ้าเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใด วิถีทางเลือกเรา เกษตรทางเลือก